หัวข้อต่อไปตายเพราะชี้ดาบเรื่องนี้มาจากหนังสือพระราชพงสาวดารพมา่าพระนิพนธ์ของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะครับคุณผู้ชม oh <yeah. S 1> เหตุการณ์นี้ oh <yeah. S 1> เกิดขึ้นในช่วงที่กองทัพหงสาวดีของพระเจ้าบรรงนองเนี่ยกำลังตั้งค่ายล้อมกรุงศรีอยุธยาในสงครามคราวเสียกรุงพุทธศักราช2112นะครับ คือในบรรดากองกําลังที่มาร่วมในกองทัพหงสาวดีเนี่ยคุณผู้ชมมาจากหลายที่คือไม่ได้มีแต่หงสาวดีอย่างเดียวนะครับและหนึ่งในนั้นก็เป็นทัพที่มาจากเมืองสันลยินสันลยินหรือฝรั่งเรียกซีเรียมคนไทยเรียกสิเรียมนะครับเป็นเมืองเดียวกันทีนี้ในตอนที่กองทัพหงสาวดีกำลังพยายามที่จะยกเข้าตีกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นก็บังเอิญว่ามีนายทหารของกองทัพสันลยิน คนหนึ่งนะครับกำลังผีผามสั่งแกมขู่คือสั่งขู่ด้วยนะครับให้พลทหารของตัวเองเนี่ยในสังกัดเนี่ยปีนเข้ากำแพงกรุงศรีอยุธยาโดยที่กรมพระนราธิปประพันธ์พง์พระองค์ท่านทรงใช้คำว่าทหารผู้นั้นชักดาบเลือยคมชี้สั่งพลทหารฟังให้ดีนะครับชักดาบเลือยคมชี้ฝั่งพลทหาร คือผมอ่านมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมผมเข้าใจว่านะครับทําให้ผมเข้าใจว่าการชักดาบชี้สั่งทหารในสังกัดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทําต่อกันในกองทัพนะครับผมเองก็ไม่ทราบว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับเอาละจากนั้น นายทหารของเมืองสันลยินที่ชักดาบเลยคมชี้สั่งทหารในกำกับของตัวเองอยู่เนี่ยนะครับผมในระหว่างนั้นเนี่ยพยากามณีพยากามณีซึ่งเป็นเจ้าเมืองสันลยินได้เห็นการกระทำนั้นก็ไม่พอใจคุณผู้ชมเพราะเห็นว่านายทหารคนนั้นไม่ควรจะไปขู่เข็นพลทหารในกำกับของตัวเองถึงขนาดชักดาบ นะครับแล้วก็ชี้หน้าสั่งอย่างนั้นนะครับเป็นการไม่สมควรพระยากามณีจึงไล่ด่าทอชี้หน้านายทหารคนนั้นท,ทั้งทั้งที่ในมือของตัวเองเนี่ยก็ถือดาบเปลยคมอยู่เหมือนกันนะครับว่าแต่เขาอี้หนาเป็นเองนายทหารคนนั้นไม่พอใจอย่างมากอ้าวตัวเองก็ทำแล้วแต่ก็ไม่พอใจอย่างมากก็เลยไปทูลฟ้องพยาการมณีต่อพระเจ้าบุเรงน้องเลย คุณผู้ชมข้ามขั้นไปโน่นเลยนะครับพระเจ้าบุเรงนองรับสั่งให้พระเจ้าแปรเป็นคนสอบสวนเรื่องนี้ พระเจ้าแปลก็พยายามที่จะพูดเพื่อจะทําทุกอย่างให้มันเบาลงนะครับเพื่อจะคลี่คลายสถานการณ์ขอให้พระเจ้าบบเรงนองเนี่ยอย่าไปถือสาเลยพญาการมณีคนนี้แกเป็นคนพิลึกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะพูดอะไรก็จะไปชี้ด่าบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแกทําอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติถึงขนาดครั้งหนึ่งเนี่ยแกเคยชี้ด่าบใส่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอันนี้ก็ทําบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าพญาการมณีคนนี้มีใจห้าวหาญจนเคยตัว อันนี้พระเจ้าแปรบอกกับพระเจ้าบุเรงนองนะครับและอีกอย่างหนึ่งความผิดของพญากรรมนีในครั้งนี้ก็ถือเป็นความผิดเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับพระเจ้าแปรพยายามที่จะทูลพระเจ้าบุเรงนองต่อไปว่าพญากรรมนีนั้นเป็นข้าหลวงเก่าแก่จงรักพักดีและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าบุเรงนองร่วมรบทับจับศึกกันมาตั้งไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้พญากรรมนีเพิ่งจะทําความผิด แค่ครั้งแรกขอได้โปรดงดโทษแก่พยากรรมนีไว้สักครั้งเถิดนะครับอันนี้พระเจ้าแปรทูลขอร้องต่อพระเจ้าบุเรงนองแต่ว่าพระเจ้าบุเรงนองไม่ทรงเห็นด้วยคุณผู้ชมพร้อมกับตรัสว่าความผิดของพยากรรมนีครั้งนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่แต่มันก็เป็นการละเมิดยุทธวินยัยก็คือผิดวินยัยผิดผิดอายการศึกนะครับซึ่งมันเป็นโทษที่มิอาจจะยกให้กันได้ ถ้าพระเจ้าแปรนึกสงสารจะให้ตัดหัวพระเจ้าแปรแทนพยาการมณีมาก็ได้นะครับอันนี้พระเจ้าบุเรงนองตรัดแบบนั้นพระเจ้าแปรก็เลยจนปัญญาคุณผู้ชมเป็นอันว่าพยาการมณีเจ้าเมืองสัญลยินหรือว่าซีเรียมก็ถูกพระเจ้าบุเรงนองสั่งประหารในค่ายของพระเจ้าแปรนั่นเองนะครับในข้อหาละเมิดอายการศึกคุณผู้ชมทีนี้มันก็บังเกิดฉากดราม่าขึ้นมาอย่างแรก คือเมื่อพยากรณีโดนตัดศีรษะเลือดกําลังไหลยอยู่นั่นเองนะครับลูกชายของพยากรณีก็โถมเข้ากอดเท้าของพ่อแล้วก็ร้องไห้เสียยกใหญ่กลางค่ายพระเจ้าแปะเลยนะครับพระเจ้าบุเรงนองทรงได้ยินดังนั้นก็รับสั่งให้ตัดศีรษะลูกชายของพยากรณีเข้าอีกคนหนึ่งยังไม่จบเพียงเท่านั้นขณะนั้น าของพยากรณีเห็นศพเจ้านายของตัวเองทั้งพ่อลูกเนี่ยนอนคอขาดตายอยู่อย่างน่าสังเวชไม่มีอะไรคลุมศพก็เลยเอากระแชงนะครับซึ่งเป็นเครื่องบางแดดเนี่ยเอาไปคลุมศพเจ้านายกันอุจารพระเจ้าบุเรงนองซึ่งกําลังบันดาลพระโทสะอยู่อย่างแรงนะครับทรงทราบเข้าก็รับสั่งให้ประหารเจ้าทาตคนนั้นอีกคนหนึ่งโดนไปสามศพเลยนะครับเรื่องนี้บันทึกไว้ในนี้นะครับ พระราชพงสาวดารพาม่าเล่มนี้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนคุณผู้ชมว่าพระเจ้าบุเรงนองนั้นในระหว่างทําศึกจะไม่ทรงเห็นแก่ใครหน้าไหนทั้งสิ้นแต่ทรงมุ่งจะเอาชนะศึกให้ได้สถานเดียวนะครับขนาดพยากรรมณีเป็นข้าหลวงเก่ามีความดีความชอบมายาวนานก็ยังไม่ทรงอ่อนข้อยอมความให้เป็นอันขาดนะครับและเมื่อถึงเวลาที่ทรงพระพิโรธขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถจะทัดทานเหนี่ยวรั้งได้เลยนะครับและนับตั้งแต่วันนั้นมาคุณผู้ชมไม่ว่าใครในกองทัพก็ต่างเข็ดขยาดระราชอาญายิ่งกว่าคมสาตราวุธหรือกระสุนปืนของข้าศึกซสีอีกเรียกว่าถ้าเจ้านายสั่งเนี่ยก็จะไปรบแบบไม่กลัวตายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม